ฉุกคิดแล้วล่ะว่ามันจะต้องมีอะไร
แต่คนเขียนเองจริงๆก็ยังนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่
มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
เป็นเล่มที่ให้ภาพกะทิได้ชัดเจนขึ้น
คือเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าน้องกะทิซึ่งก็เติบโตครอบครัวที่มีคุณตาคุณยายมีลุงตองน้ากันน้าดาแล้วก็มีอภิทองมีหลายๆคนที่แวดล้อมชีวิตของเธอและเธอก็ผ่านการสูญเสียผู้เป็นแม่ในขณะเดียวกันหัวใจก็ผูกติดกับความสูญเสียในครั้งนั้นนี่คือเรื่องราวที่สโคปอยู่ในเล่มที่หนึ่ง
เทียบอ่านครั้งแรกเล่มแรกอะจ๋าว่าน่าตั้งแต่สมัยเรียนแหละซึ่งมันนานมากจ๋าก็จำไม่ได้ด้วยว่าความรู้สึกนะตอนนั้นอะรายละเอียดเราเก็บได้ขนาดไหนแต่เรารู้แค่ว่าเป็นหนังสือที่
อืม
story มันน่ารักแต่เราจำอะไรไม่ได้เลยแต่พอจ๋ากลับมาอ่านตอนที่เราโตแล้วอะเรารู้สึกว่าเด็กคนนี้เก่งเนาะด้วยตัวเขาเองก็เก่งด้วยแล้วด้วยความที่เขาเติบโตมาอย่างมีประโยคนึงค่ะที่เหมือนตอนท้ายของเล่มนี้ค่ะที่ใช้คำว่าต้นทุนเหมือนต้นทุนชีวิตที่ไม่ได้แปลว่าเงินแต่เป็น ต้นทุนที่เรามีคนรอบข้างที่ดีอะค่ะเฮ้ยอ่านแล้วมันแบบทุกคนมีส่วนที่ทำให้กะทิคือกะทิจริงๆอะค่ะ
อืม
อ่านครั้งแรกตอนสมัยเรียน แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่เรียนเนี่ยอาจจะต้องแบบต้องอ่านหนังสือสักหนึ่งเรื่องที่อาจารย์บอกอ่านอะไรก็ได้ที่เป็นซีไรต์แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่อ่านง่ายแล้วเล่มเล็กสุดนะตอนนั้น <laughs> ก็เลยแบบหยิบเล่มนี้มาอ่านเพราะว่าด้วยเวลามันน้อยเนาะเราก็เลยลองอ่านดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออ่านจบแล้วเนี่ยจะต้องเขียนความรู้สึกหรือว่าเขียนแบบสรุปเรื่องให้กับอาจารย์นะคะตอนแรกที่อ่านอะเราคิดว่าเฮ้ยมันแบบเรื่องที่แบบง่ายอ่านแบบสบายมากเลยแต่สุดท้ายอะตลอดทั้งเรื่องที่อ่านนะคะมันเต็มไปด้วยความรู้สึกหรือมันเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมของการเห็นเด็กหญิงคนนึงตั้งแต่แบบเอ้ยเขายิ้มอยู่ที่บ้านริมคลองหรือเขาค่อยๆหาความจริงแล้วแม่เขาไปไหน
ตอนนั้นน่ะมีการเดาไว้บ้างไหมครับว่าแม่ของกะทิหายไปไหนหรือเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่
การเริ่มต้นแบบนั้นน่ะเราก็ต้องฉุกคิดแล้วล่ะว่ามันจะต้องมีอะไร
อืม
นะครับมันจะต้องไม่เป็นเรื่องธรรมดาแน่ๆคือผู้เขียนคงจะเก็บงำไว้เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรซ่อนอยู่นะครับ
คือคนเขียนเนี่ยเป็นศิลปินนะคะ วิธีที่จะรีวิวเรื่องเนี่ยก็อาศัยความเป็นศิลปินเนี่ยทำให้เรื่องที่เปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆ มันมีจังหวะของมันเอง ว่าเมื่อไหร่มันจึงควรเปิดเผย มันก็จะต้องค่อยเป็นค่อยไปอะไรเงี้ยคนถึงจะสนใจตื่นเต้นที่จะติดตาม
ก็คือจริงๆหนังสือเล่มนี้แบ่งโครงสร้างออกเป็นประมาณสาม part ใหญ่ๆก็คือจะมีบ้านริมคลองบ้านชายทะเลเป็นบ้านกลางเมืองซึ่งใน part ของบ้านริมคลองเนี่ยก็อย่างที่บอกเล่าชีวิตของกะทิครับซึ่งใน part ที่หลายๆคนพูดถึงเรื่องของการเป็น nostalgia เห็นข้าวของเครื่องใช้ในอดีตรวมถึงวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นในละแวกชุมชนเนี่ยก็จะอวนอยู่ใน part นี้แหละแต่ก็จะมีแทรกแซมมาประปรายว่า น่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกะทิสักอย่างหนึ่ง
แต่อย่างที่บอกว่าเราอยากให้หนังสือเล่มนี้วางไม่ลง เราก็เลยต้องล่อไปเรื่อยๆแต่คนเขียนเองจริงๆก็ยังนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าจะให้แม่ไปไหนหรือว่าตอนที่ตัดสินใจให้มาเจอกันคิดเยอะเหมือนกันค่ะว่าพอแล้วหรือยังก็เลยพอมาถึงบทที่เก้าเราก็เลยให้คุณยายบอกเลยว่าจะได้พบกับแม่
อืม
คิดว่าเข้าใจแม่ที่เลือกวิธีนั้นเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าแม่เขาเนี่ยต้องทำอะไรอย่างรอบคอบแล้วมีทั้งจดหมายต้องรู้แล้วล่ะว่าอีกหน่อยกะทิก็จะต้องมาที่บ้านกลางเมือง
ครับ ครับ
จะต้องมาดูสิ่งนั้นสิ่งนี้กะทิต้องมาอยู่กับคุณยายคุณตากะทิจะต้องเอ่อมาเยี่ยมแม่ที่บ้านริมทะเลในวาระสุดท้ายคิดว่าแม่คงรอบคอบเท่าที่ตัวเองจะคิดได้ในช่วงเวลานั้น
เมื่อตอนที่แม่ทำเรือหลุดจากมือแล้วก็พายุโหมนะคะคนทั่วไปคงอธิษฐานเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกแต่ชีวิตของแม่คงแลกอะไรไม่ได้ทั้งนั้นในเมื่อแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้วฟ้าผ่าเปรี้ยงเหมือนรับรู้เมื่อแม่อธิษฐานว่าถ้าลูกปลอดภัยแม่จะไม่แตะต้องตัวลูกอีกเลยแม่จะไปให้ไกลจากลูกไม่ทำให้ลูกต้องตกอยู่ในอันตรายอีกแล้วคำตอบตรงนี้มันชัดเจนคือคุณแม่ท่านนี้เป็นคุณแม่ที่เด็ดเดี่ยว
แรกอะมันเศร้ามากใช่ไหมคะแต่จำ detail ไม่ได้เลยว่ามันเศร้าจากอะไรกลับมาอ่านอีกครั้งน่าจะช่วงมหาลัยเราอะจำได้ว่าพอเขารู้ความจริงแล้วเขาวิ่งไปที่ชายหาดใช่ไหมคะวิ่ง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 แบบไม่รู้ว่าจะไปไหนจนล้มลงแล้วก็ร้องไห้เรารู้สึกว่าอ๋อมันเศร้าเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้อะค่ะมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถรักษาแม่เราเราไม่ได้ใช้เวลากับเขาด้วยซ้ำทุกอย่างมันกำลังหมดเวลาไปเรื่อยๆถ้าเราเป็นกะทิตอนนั้นเราก็คงทำเหมือนเขาเราไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
รู้สึกว่าการแบบ react ของกะทิในฉากนั้นมันค่อนข้างที่จะสมจริงและก็สะเทือนอารมณ์มากเหมือนกับการที่กะทิวิ่งแข่งเออรู้สึกว่ามันเป็นการใช้เทคนิคการเขียนที่สื่อความรู้สึกของกะทิออกมาได้ดีมากที่เป็นการวิ่งแข่งวิ่งไปเรื่อยๆจนหยุดแล้วก็ร้องไห้คือรู้สึกชอบ reaction นี้มากแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆตัวเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้ออกไปทำอย่างนั้นแต่ว่าในแง่ของการเขียนอธิบายความรู้สึก action ของตัวละครมันสื่อสิ่งนี้ออกมาได้ดีทำให้เรารู้สึกไปกับตัวละครได้โดยที่ตัวเรื่องไม่ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นตัวอักษรยังไงอะครับ
เพราะว่าเราตั้งใจจะให้เห็นว่าขณะที่เด็กคนนี้วิ่งเคลื่อนไหวบังคับกล้ามเนื้อร่างกายได้เนี่ยแม่ทำไม่ได้เลยจริงๆในความคิดตอนที่เขียนฉากนั้นคือจะให้เห็นความขัดแย้งอันนี้
ถ้าอย่างใน part ของเราเองอะค่ะถ้าเลือกได้เราอาจจะแบบเลือกที่จะไม่อยู่ก็ดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วอะเราก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่รู้สึกว่าการสูญเสียมันคือแบบสิ่งที่มันเสียใจมากที่สุดการไม่มีมันอาจจะดีเสียกว่า
จ๋ารู้สึกว่า ถ้านึกย้อนไปในวันแปดขวบเราไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
บอกไปก็ไม่เข้าใจ เพราะนึกถึงเหตุการณ์ของตัวเองจ้ะก็มีเหตุการณ์ที่แบบจุดหนักในชีวิตเกิดตอนแปดขวบ
อืม อืม อืม
นะวันนั้นที่บ้านก็ไม่บอกความจริงค่ะ บอกเหตุผลอะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่ต่อให้คุณมาพูดเหตุผลจริงๆอะแต่ว่าเด็กแปดขวบก็อาจจะรู้สึกว่าเสียใจจังแต่ move on มันเจ็บแหละ
อืม
แต่วันหนึ่งที่หันไปเห็นพี่ทอง หันไปเห็นตาเห็นยาย
อืม
เขาอาจจะก้าวข้ามได้ง่ายกว่า
ค่ะก็ถ้าเราย้อนไปในมุมมองของเด็กแปดขวบนะคะแน่นอนณเวลานั้นเราด้วยวุฒิภาวะของเราเองเนี่ยเราคงจะไม่เข้าใจอะไรแต่แน่นอนเราอยากอยู่กับพ่อกับแม่เพราะเราก็เห็นเด็กคนอื่นมีพ่อมีแม่กันใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในมุมมองของเราเนี่ยเราคงอยากจะอยู่
ดวงจันทร์เหลือเพียงเสี้ยวเล็กๆอยู่กลางฟ้า เงาต้นสนริมรั้วลู่เอนตามแรงลมน้อยๆ นาทีเหมือนหยุดนิ่ง นิ่งจนกว่าดวงตะวันจะขึ้นอีกครั้งอย่างสดชื่น สวยงามพ้นจากขอบฟ้าเหนือทะเล ปลุกทุกสรรพชีวิตบนโลกให้ตื่นขึ้น แต่ไม่มีแม่รวมอยู่ด้วยอีกต่อไป
ตอนนี้ตอนนี้ภาพในหัวเนี่ยจะเป็นหนังสือปกแข็งมากกว่านะครับ เป็นหนังสือเล่มที่ทำให้เรามองเห็นกะทิตั้งแต่เล็กๆจนโตนะครับตั้งแต่เขาเด็กๆจนถึงวัยที่จะเริ่มมีความรักพี่รู้สึกว่ามันเป็นเล่มที่ให้ภาพกะทิได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
โอเค ครับ ครับ อืม อืม
ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ตอนแรกจะบอกพี่เจนว่า เออ เราน่าจะมีภาคอื่นๆอีกหรือเปล่านะ ก็เปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจแล้วว่ากะทิจบแล้วสมบูรณ์แล้ว
อืม
รู้สึกว่าพออ่านจบอะประโยคเดียวเลยคือขอบคุณที่เติบโตมาอย่างดี
อา
คือในความรู้สึกจ๋านะ แต่ว่าพออ่านจบแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งเนาะ
อืม
คือถ้านึกย้อนไปในวันที่เราอยู่เล่มหนึ่งเราอายุเท่ากะทิเราจะได้อย่างนั้นไหมหมายถึงว่าวิธีการตัดสินใจหรือว่าการ move on จากจุดจุดหนึ่งมามันได้ขนาดนั้นไหม
ใน moment นั้นนะคนอ่านจะมันมากเลยเช่นไม่ส่งจดหมายถึงพ่อ
อา
แต่มันก็เกิดผลร้าย คือพ่อถูกเข้าใจผิด ปู่ย่าตายายใครๆก็ตามอะก็เกลียดพ่อว่าลูกส่งจดหมายไปแล้วก็ไม่ไม่ตอบกลับมา
ทำไมไม่ตอบอืมใช่ใจร้าย
เพราะฉะนั้น action กับ reaction มันมีผลต่อกันเสมอนะคะ
ครับ
แล้วเรื่องนี้มันมีแบบนี้ตลอดเวลาเลย การกระทำหนึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดในอีกสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยคิดว่าในแง่เขียนนิยายนะคะ อันนี้มัน perfect เลยนะคะทำให้สนุก แต่ในแง่ชีวิตจริงเนี่ย เรา just be honest กับชีวิตเราดีกว่า ตรงไปตรงมา มันจะได้ทำให้ไม่เกิดการเข้าใจผิด
ตอนที่อ่านจบก็ยังค้างอยู่ว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไป เขาจะโตมาแบบไหน คนรอบข้างเขาจะเป็นยังไง เขาจะเจอแรงกระทบอะไรอีกไหมในชีวิต พอมาจนถึงเล่มปกแข็งอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้เขียนค่ะที่
อืม
เติมเต็มความรู้สึกในใจค่ะ
ในเมื่อกะทิทำความดีมาตลอด เลือกสิ่งที่ดีมาตลอด เขาควรได้สิ่งดีๆตอบแทนบ้างค่ะเพราะฉะนั้นการที่คุณเจนให้ของขวัญกับเขาตอนจบเนี่ย
อืม
ขอบคุณแทนกะทินะคะ
นี่